สวัสดีครับท่านประธานโต้งกับเจฟครับ วันนี้เราขึ้นพิกัดยา 9 สิ่งนะครับ ไปพิกัดที่ 1 เลยนวหอยจำกัดหอยจำนวน 9 อย่าง ตัวท่องดีอยู่แล้วนะครับลมบรมขมแคลง จุ๊บแจงสังมุกกับกาตาวัว บรม ก็นางลมนะครับ ขมก็หอยขม แพรงก็หอยแครงตามตัวเลย จุ๊บแจง จุ๊บแจงก็หอยจุ๊บแจง ตรงตัวหมดเลยนะครับ หอยสัง หอยมุก แล้วก็กาบกาตาวัว หอยกาบ หอยกาบ มีกาตัวหนึ่งนะครับ ที่ต้องเพิ่มตรงนี้ก่อนก็คือพิมพการัง หอยพิมพการัง แล้วก็สุดท้ายตาวัวนะครับ ลมขมแข็งจุ๊บแจงสังมุกกับกาตาวัว ครบ 9 สิ่งทีนี้สรรพคุณเอาไงดี สรรพคุณผมแบ่งเป็นกลุ่มดังนี้ กลุ่มแรกก็คือการขับลมในลำไส้แล้วก็ล้างลำไส้ อันนี้กลุ่มแรก ลำไส้ลำไส้เหมือนกัน ขับลมแล้วก็ล้างลำไส้ กลุ่มต่อไปครับ กลุ่มที่2เป็นกลุ่มนิ่วปัสสาวะกระษัยไตพิการ นิ่วปัสสาวะกระษัยไตพิการ อันนี้เป็นกลุ่มที่เราจะเจออยู่บ่อยนะครับ มันก็ท่องง่าย 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มต่อไปคำสุดท้าย ก็เป็นบำรุงกระดูกนะครับ ก็โยงกับคำว่าเปลือกหอย เปลือกหอยกับกระดูกนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยเราได้หน่อยหนึ่งนะครับ มี 3 กลุ่มที่แบ่งดังนี้ โอเคครับ นวหอยจบไปอันต่อไปครับ ต่อไปนวเขี้ยว นวเขี้ยวก็เขี้ยวสัตว์ 9 อย่างนะครับ อันนี้ก็คือมาจากกลอนของอาจารย์อ่ำ กุมพีหมีหมูหมาเสือช้างปลาเลียงผาแรด อันนี้ดีมากอยู่แล้วนะครับ กุมพี กุมพีก็คือจระเข้นะครับ กุมพีคือจระเข้ ทั้งหมดเป็นเขี้ยวหมดเลยนะครับ หมีหมูหมาเขี้ยวหมีเขี้ยวหมูเขี้ยวหมาทีนี้หมาตัวนี้คือหมาป่า แล้วก็เสือเขี้ยวเสือมีช้าง ช้างต้องเป็นงาช้าง งาช้าง แล้วก็ตัวพิเศษก็คือปลาตรงนี้ต้องเป็นปลาพยูน เขี้ยวพยูนนะครับ ต่อไปก็เลียงผาแล้วก็แรด โอเค ครบ 9 อย่างทีนี้สรรพคุณเป็นยังไง ก็เริ่มจากดับพิษก่อนนะครับ สรรพคุณ เริ่มจากดับพิษ ดับพิษในกระดูก ในข้อ ในเอ็น อันนี้กลุ่มแรก ดับพิษกระดูก ข้อ เอ็น ไปดูกลุ่มที่2ครับ กลุ่มที่2ก็กรุ๊ปเป็นพวกแก้พิษนะครับ แก้พิษร้อนถอนพิษไข้ อันนี้คล้องจองจำง่ายดี แล้วก็แก้ไข้การตักกศิลา อันนี้ก็พิเศษนะครับ เราไม่เจอในคนอื่นคำว่าแก้ไข้การตักกศิลาในพิกัดนี้ นั้นตรงนี้อยู่ที่นวเขี้ยวนะครับ สรรพคุณก็จบ2อันนี้ แบ่งเป็น2กลุ่มเท่านั้น ไปดูต่อครับ ต่อไปเป็นพิกัดเกสรทั้ง9 ตอนนี้ก็จะสุดท้ายของเกสรทั้ง9ง่ายสำหรับเราแล้วครับ เพราะว่าเรามีตั้งแต่ 5 7 มาแล้วก็คือมะลิพิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวงเพิ่มจำปากับกระดังงา อันนี้ที่เกสร5 เกสร9เพิ่มอะไร เพิ่มลำเจียกลำดวนนะครับ ผมเขียนตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มลำเจียกลำดวน และสรรพคุณเพิ่มอะไรเข้ามา สรรพคุณก็เพิ่มเข้ามา2อย่างก็คือเพิ่มไข้เพื่อลม แล้วก็เพิ่มไข้เพื่อปัทวีเข้ามานะครับ นั้นเพิ่มมาอย่างละ2อย่าง โอเค อันนี้ก็ง่ายนะครับ ไปต่อครับ ต่อไปนวโกฏ นวโกฏก็เพิ่มมา2อย่างก็คือเพิ่มพุงปลาชฎามังสีก็ง่ายอีกเพราะว่ามันคล้องจองกันฟังง่ายนะครับ พุงปลาชฎามังสี เสร็จแล้วที่เฮอีกอันหนึ่งก็คือสรรพคุณเหมือนสัตตโกฏเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำสรรพคุณเพิ่มนะครับ อันนี้ดีมากเลย ต่อไปนะครับ ต่อไปจากนวโกฏก็ไปนวเทียนครับ นวเทียนก็ง่ายเช่นกัน จากเดิมเรามีดำแดงขาวข้าวเปลือกตาตั๊กแตน แล้วก็สัตตเทียนเพิ่มสัตตบุตร แล้วก็เยาวพานีมา อันนี้เพิ่มกบกอหอยเข้าไปนะครับ เป็นนวเทียน เสร็จแล้วสรรพคุณก็เหมือนสัตตเทียน งั้นเราสบายเราผ่านได้เลยนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับนวเทียนเน้นนิดนึงครับ เรื่องของเทียน เทียนจะมีสรรพคุณคำว่าละคนกันนะครับ ดีละคนกัน เสมหะและดีละคนกัน มีคำว่าละคนกันเนี่ย อันนี้ก็คือตัวพิเศษของเทียนเขานะครับ ต่อไปครับ พิกัดต่อไป นวโลหะมีจุดที่เอาเพิ่มก่อนนะครับ เพิ่ม2ตัวก็คือทองเครือกับจำปาทอง ทองทองเหมือนกัน เพิ่มทองเครือกับจำปาทอง มีจุดที่ต้องใส่ดาวไว้ครับ ก็คือไหนๆมันเป็นนวะพิกัดอันสุดท้ายแล้ว นวโลหะ ก็คือฟักทองมันดูว่าจะเบาไปมั้งนะครับ ฟักทองก็ตัดทิ้งนะครับ เปลี่ยนเป็นขันทองพยาบาทซะ จัดมาตัวสุดท้ายอันสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนฟักทองเป็นขันทองพยาบาทนอกนั้นเหมือนเดิมสรรพคุณเหมือนหมดครับ579นะครับโอ้ไม่เอา579ขอ ห้ามจำเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือสรรพคุณเหมือนหมดเลยเบญจสัตตนวะ ท่องตัวเดียวได้3เลย นะครับ เป็นอันว่าหมดพิกัดยา9สิ่งทีนี้เดี๋ยวจะมา เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับตอนท้าย โอเคเรามาเริ่มสรุป ที่พิกัดโลหะก่อนนะครับ เริ่มจาก เบญจโลหะนะครับในฝั่งซ้ายคอลัมน์แรกตรงนี้จะเป็นเบญจโลหะก็คือ กวาวหลางหลางหลงพันช่างนะครับเป็นสีแดงสรรพคุณก็โรคดีเสมหะลมพิษฤทธิพยาธิอันนี้ก็คือตัวสูตรย่อนะครับที่ทำไว้ ต่อมาเป็นสัตตโลหะใช้สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็เพิ่มอะไรเพิ่มรากฟักทองแล้วก็รากต้นใบทองเพิ่มเข้ามาอันนี้คือเพิ่มจากเบญจโลหะก็เพิ่มจากสีแดงลงมานะครับสรรพคุณจะเห็นว่าเหมือนกันกับเบญจโลหะ นะครับต่อครับไปดูที่นวโลหะก็จะเป็นกวาวหลางหลางหลงพันช่าง ทีนี้ไอ้เจ้ารากฟักทองเนี่ยพอเป็นนวะเราเปลี่ยนนะครับเราฆ่าทิ้งเปลี่ยนมาเป็นเนื้อไม้ขันทองพยาบาท แล้วก็รากต้นใบทองยังคงเหมือนเดิม ส่วน8เพิ่มต้นรากต้นทองเครือกับรากจำปาทองเข้ามานี่คือนวโลหะนะครับสรรพคุณ3ตัวนี้เหมือนกันหมดเลยโชคดี จำอันเดียวใช้ได้หมดเลยนะครับอันนี้สรุปอันแรกก็คือเบญจโลหะสัตตโลหะกับนวโลหะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไป ต่อมาครับมาเปรียบเทียบเบญจเทียนสัตตเทียนแล้วก็นวเทียน เบญจเทียนก่อนดำแดงขาวข้าวเปลือกตาตั๊กแตนสรรพคุณลมเสมดีละคนนิ่วฉี่โลหิตมุตกิจธาตุกำลังอันนี้คือเซตแรกที่เราท่องไว้นะครับ ต่อมาเมื่อเป็นสัตตเทียนเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินเพิ่มอะไรเข้าไปก็เพิ่มสัตตบุตรแล้วก็เพิ่มเยาวพานีเข้าไป ครับส่วนสรรพคุณที่เพิ่มคือเพิ่มอะไรเพิ่มลมคันรักษาเพิ่มลมในท้องแล้วก็แก้พลดึกนะครับอันนี้คือแก้นะครับ เพิ่มคำว่าแก้ไว้ด้วย โอเคผมเพิ่มให้แล้วนะครับ นี้มาดูนวเทียนนวเทียนก็เพิ่มไข่ครับเพิ่มกบกับหอยเข้าไปเทียนตากบกับเทียนเกล็ดหอยสรรพคุณง่ายละเหมือนสัตตเทียนนะครับ โอเคครับไปดูอันถัดไปครับ ต่อไปเป็นเกสร 5 7 และ 9 อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ เกสร 5 มีมะลิพิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวง สรรพคุณชูกำชูกำลังบำใจบำรุงหัวใจ ดีก็คือน้ำดีนะครับ ดีเจริญจับตาร้อนลมวิงเวียนเจริญเจริญอาหาร จับไข้จับตาก็คือโรคตา ร้อนคือร้อนในกระหายน้ำแล้วก็ลมวิงเวียนตรงตัวนะครับพอเป็นเกสร 7 เพิ่มดอกจำปากับดอกกระดังงาสีน้ำเงินเข้ามานะครับ เพิ่มสีน้ำเงินแล้วก็สรรพคุณเพิ่มแก้ไข้เพื่อปัตวี แล้วก็แก้ไข้เพื่อเสมหะโลหิต สุดท้ายครับเกสร 9 เกสร 9 เพิ่มอะไรสีดำเพิ่มลำเจียกลำดวน แล้วก็เพิ่มแก้ไข้เพื่อลมอันนี้ เพิ่มคำว่าแก้ไขเพื่อลมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละอันนี้ก็จบการเปรียบเทียบเกสร 5 7 9 ไปต่อนะครับ อันสุดท้ายครับ เบญจโกฏสัตตโกฏแล้วก็นวโกฏเบญจโกฏสอเขมาบัวเชียงพาสอเขมาบัวเชียงพาสรรพคุณมีอะไรโกฏก็ให้จำคำว่ากำลังลมในกองธาตุปอดปากหืดไอแล้วก็แก้ไข้จับ ไข้เพื่อเสมหะแล้วก็บำรุงโลหิตอันนี้ก็คือเบญจโกฏพอเป็นสัตตโกฏสีน้ำเงินเพิ่มพร้าวดูกเพิ่มโกฏก้านพร้าวเพิ่มโกฏกระดูกนะครับสรรพคุณเพิ่มแก้หอบสะอึกแล้วก็แก้ไข้เรื้อรังนะครับเพิ่มแค่2ตัว ส่วนถ้าเป็นนวโกฏเพิ่มพุงปลากับชฎามังสีเข้ามานะครับแล้วก็สรรพคุณโชคดีครับเหมือนกับสัตตโกฏ โอเคครับอันนี้ก็ครบการเปรียบเทียบจน เบญจสัตตนวะให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ขอจบ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ